Yeah, you always make me go. I run away with your footsteps. I build a city that dreams for two. If you lose yourself.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Cubr World ใน part ที่2นะครับ ไม่ได้เล่นนานไม่ได้แตะนานเลยเกมนี้ ก็มีธุระนิดหน่อยครับเลยไม่ได้กลับมาอัดเลยครับช่วงนี้ก็พอจะหาเวลาอัดได้ก็เนี่ยเวลาเงียบๆสบายๆโถเอ้ยพรุ่งนี้มีสอบสบายตรงไหนครับโอ้ เอาเพสไว้เร็วๆสิเฮ้ย เอ้ยเพสไว้เร็วๆสร้างสถานที่ทำไมมันเตรียมช้าจังวะ มาแล้วครับ ไม่ได้กลับมาเลยเวลก็ไม่สูงแต่ตอนนั้นก็อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออกเฮ้ยเฮ้ยอยา ไม่เอาโผล่มาเจอออกเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นสิ ใจเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็นเอ้ยเอ้ยย่า ย่าโอ้ยอะไรวะ ทำไมกูเป็นคนดวงโชคร้ายอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยออกไม่เอากูไม่เล่นกับออกมึงเล่นกับแมวไปก่อนไป ยิงจัก จักยิงไม่ถึงอีกโอ้ เวรกรรม ดูของก่อน โอ้แม่งออกตีทีเลือดลดครึ่งหนึ่งเลยเฮียตรงนี้มีออกอีกโอ้ชีวิต อะไรนักหนาวะออกเนี่ย เฮ้ย ก็ ทุกคนคงงงนะว่าผมมาตรงนี้ได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเดินไปเรื่อยๆมันก็มาตรงนี้แล้วอ่ะ เนาะ ก็ไม่ได้อัดให้ผู้ชมดูนะไปต่อเลย เราจะไปบุกเบิกทวีปอื่นครับ ตามความมั่นใจของผมอาจจะเพื่อนอีกเอ้ย ทำไมมันไม่ใช่คนอื่นวะเนี่ย มันไม่ใช่ศัตรูอ่ะอยากเป็นศัตรูอ่ะ เก็บไปนี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอกมันก็แค่หัวใจที่มีหิมะโรยนะ เต็มๆไปซะก็ดีเนี่ย ยังเก็บได้เหรอ แหมเอ้ยในน้ำแม่งก็ไม่มีมอนให้ตีเลยเว้ย ฮะ มาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนครับตรงนี้ครับโอ้ยอยู่บนจุดสูงสุดเลยแม่งอยู่บนเกาะร้างแห่งหนึ่งอ่ะ เช็คของก่อนครับก่อนจะไปไหน จะเป็นอะไรต้องเช็คของ แล้วตอนนี้กูมีเงินเท่าไหร่16 ซีโอเคครับก็ ไปต่อเลย ยื ยาไม่ขึ้นวะ นะครับไปต่อเลยครับเฮ้ย ย่าย่าเยอะจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืดเลย ตัวนี้อืดตัวนี้อืดไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับเอื้อ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับไม่เล่นครับ แล้ว โอ้หนู แม่แม่หนูไม่เล่นโอ้มันยังตามมึงอีกอ่ะเออ เดี๋ยวสิอย่ารีบร้อนสิ อย่ารีบร้อน อ๋อตามมาอีกเฮ้ยจะตามอะไรนักหนาวะไอ้นก นกหิมะเอ้ยโอเคครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ตามมาวะวะ เออไม่ตามกูแล้วเหรอไม่ตามมาไหมเฮ้ยตัวอะไรวะ อัปปะกะอัปปะกะโอ้ อัปปะกะอัปปะกะล่อเลย ล่อเลยล่ออัปปะกะ จ้า นี่ครับสายนี้มันต้องยิงแล้วถอยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเค drop ของได้ด้วยเชี่ยกระทิง แมว แมว โอเคเจอนกอีกแล้วเว้ยเอ้ยทำไมแถวนี้กระทิงมันเยอะจังวะหมาป่าก็เยอะโอ้ ขอเช็คของไว้ไม่ใช่ ไม่ได้จะเช็คของเว้ย ภาพก็แลกแหลก เอา เดี๋ยวก็ไม่ให้กูหนีก็ โอเคไปตรงนี้วะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เราจะไม่กลับไปทางนี้ครับถ้าเราจะกลับไปก็ต้องเป็นเวลาที่จำเป็นเท่านั้นครับ โอเคครับ เดินตรงไปเรื่อยๆครับเราก็จะสามารถไปที่อื่นได้นอกจากตรงนี้ ไม่ได้ไปตรงอื่นเลยนะเนี่ย ต้องรีบไปแล้วละ แหม เกมนี้มันอาจจะทำให้ทุกคนเบื่อนะครับแต่ก็ จะพยายามหามุกมาให้นะ <laughs> ไม่ใช่โอ้ย กูก็เริ่มจะเบื่อตัวเองแล้วเนี่ยไอ้นกนี่ก็เนาะ มาอะไรเยอะแยะเนี่ย แหม่เนาะ เฮ้ย drop อันนี้ดีกว่า อ๋อ โอเค อันเดียวก็พอแล้วมั้งขี้เกียจเก็บแล้ว ดูแผนที่แป๊บเฮ้ย เราไม่กลับออกไปนี่เว้ย หันหน้าไปที่ เฮ้ยกระทิง ใช่ไหมวะ โอเคครับหันหน้าไปนี่ครับตรงเลยครับ ถ้าเกิดไปทางนั้นมันจะไป ชายแดนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ชายแดนมันก็สำหรับผมมันก็คือชายแดนอะมันเป็นเขตเส้น ไปดิบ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 เฮ้ยตัวอะไรอะสตูหรือเปล่านะสตู เฮ้ยสตู มาคนเดียวเลย จ้า ว้า จ้า อย่า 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 ฆ่าแมวเวอร์ เป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกหรอกโอ้ยไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอกครับ ทางนี้มีกระทิงเราไม่เอี่ยว กินของก่อนโอ้ย อิจฉาเลือดอะ เลือดนะมันกินได้อย่างเลือดมันเดินกินได้อะอย่างอื่นแม่งเดินกินไม่ได้เลยนะครับเอาไฟต่อเลย โอ้บันนี่ กระต่ายน้อยกลอยใจ เฮ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าอ้าวตีลังกาหลบอ่ะอ้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ น่ากลัวไหมล่ะ แหมชัก ชัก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  ชิกชิกXP 2เย็ดเค โอ้ยมันน่าดีใจตรงไหนมันต้อง XP เยอะๆสิอย่าง10ขึ้นไปเงี้ยนะ กูจะเวล3แล้วเว้ย แม่เอ้ยตัวเก่าผมเล่นมันก็ไม่ได้เวล3อะ โอเคไปทางนี้ครับ ต่อเลยจะเจอภูเขาอยู่ไอ้นกนี่ก็เยอะเหลือเกิน อาวุธยังไม่ได้อัปเกรดเลยเอาไงมากครับ ขอดู การอัปเกรดอาวุธก่อนครับกดไหนวะกด X โอเค อัพอะไรไม่ได้เลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า อัพปีนต้นไม้ดีกว่า โอเคอย่างงี้โอเค อันนี้อะไรวะ อันนี้มันอะไร โอเคครับ อันนี้ใช่ไหม โอเคครับเฮ้ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาวะ กด1ดิ นี่ไรเดอร์คิกแน่ แน่ เป็นไงล่ะ แหม เฮ้ยไม่ได้กินอ๋อจ้ะโอ้เราไม่กินวะ ลืมเลยโดเอ้ยเสียเลย มีอะไรน่ากินบ้างเนี่ย โอเคหลอดเลือดเหลือ8เราจะใช้ในยามคับขันนั่นนะครับ นี่ชาร์จเยอะชาร์จเร็วเหมือนกันนะไอ้ไรเดอร์ ไอ้คิกเนี่ย เฮ้ยพ่อมด เยดเค ขอให้เป็นศัตรูเหอะอยากเจอศัตรูมาก เฮ้ยมึงอย่าไล่เวทอ้อ เอ้ยไม่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันไล่เวทผม มาดิมาเลยมาเลยมาเลยสอดพอมด เตะแม่ง ไม่อยู่แล้ว เอื้อ เอื้อ พ่อหมดไอ้หัวควายโอ้ยเกิดมาเจอไก่อีกอะไรนะวะชีวิต ชีวิตเตะไก่ จ้า เป็นไงล่ะ อย่าพึ่งสิเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Rider Kick เตะแม่งเตะแม่งยอมตายดีกว่าตาเนี่ย ไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้แล้วเมื่อไหร่จะไปข้ามชมพูทวีปแน่นะถ้าเกิดตายอยู่อย่างเงี้ยนะครับอุ๊ยอุ๊ย รู้สึกว่าด้านหน้ามันจะมีภูเขาอยู่ครับเราไปกันดีกว่า เฮ้ย วิวช่างสวยเหลือเกินครับ ไปเร็วๆ เร็วดีครับ เฮ้ยบันนี่ล่อดิ รออะไร ช้าเต็มที่เชือกเฮ้ยมันไม่ใช่บันนี่เว้ย เฮ้ย เตะแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักเหมือนกันเว้ยไอ้คนนี้ไอ้นี่มันหนักไอ้นี่มันหนัก นี่กูเปิด skill วิ่งเร็วไม่ได้เหรอแหมเตะแม่ง เฮ้ย ครับเขาทำครับจังหวะนี้ เป็นไงล่ะ ไม่ตามกูมาแล้วสิ แหมเนาะ แค่นี้ไม่ตามเหรอ ฮะ แค่นี้ไม่ตามเหรอ เจอ โอเคแมวเกิดแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหที่เงียบไปพอลุ้นครับลุ้นว่าเราจะตายหรือเปล่าเฮ้ยทำไมเลื่อนเพิ่มไปแล้วคะ เฮ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อน เลื่อนมันเพิ่มเร็วงั้นนะเพื่อน สงสัยสายนี้มันเป็นสายโจมตีระยะไกลครับเพราะว่าถ้าเกิดโจมตีระยะใกล้เนี่ย เพิ่มเลือดมันจะช้ามากเลย เย่ โอเคครับก็จะข้ามชายแดนภูเขาตรงนี้ไปครับ ข้ามชายแดนภูเขาตรงนี้ไป เฮ้ยเหี้ยโอ้โห กระทิง ไม่เล่นกับกระทิงนะ ไม่อยากเล่นกับกระทิงเลยนะ โอเคตรงนี้ไม่มีถ้ำอะไรให้เรา drop อะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็ไม่มีถ้ำครับ มันเป็นแค่พื้นที่โล่งโจงธรรมดา เฮ้ยอย่าโอ้ เกือบแล้วกู เฮียกระทิงเพียบเลย สัตว์ไม่เล่นแล้วอ้า เฮ้ยไม่ไม่โอ้ยเอื้อ ไม่ไม่ ไม่ เปิด skill วิ่งเร็วได้ไหมเนี่ย แหม เฮ้ยกูไม่เล่น กระทิงไอ้ควายอย่าตามกูมานะ โอ้ยมึงยังตามกูมาอีกเหรอโอ้ของเพียบเลยกูอยาก drop กูอยาก drop เอือต้องตายแล้วครับ จังหวะนี้ครับ โอ้ยเกิดไหนวะเนี่ย ดูแผนที่แป๊บดิ เกิดในภูเขานี่แหละครับ ความรู้สึกผมมันเคยผ่านยังวะตรงนี้ โอเคอันนั้นเพื่อนครับ เพื่อนไม่ไปกับเราเหรอเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียข้างอะไรวะอ๋อนึกว่าข่าวครับ โอเค รู้สึกว่า มันมีวัวหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮียถ้ามีไก่โถ่เอ้ยถ้ามีไก่เหรอ ทำไมมันเอ้ยไก่ทำไมมันฆ่ายากจังวะ โอเค drop ได้ ความจริงสายเราไม่ต้องการอาวุธอย่างนี้นะครับ โอ้ยไอ้ถ้ำน้อย เอ้ยอะไรวะเนี่ย ความรู้สึกเหมือนจะมีถ้ำอีกครับ เราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะ อ๋อไม่มีของให้ drop เลยเว้ย เฮ้ย อันนี้แหละ สุดยอดความฟ้างของถ้ำเลย เปิดมาเจอค้างคาวเหรอ ค้างคาวเจอ skill หน่อย เพื่อนไปแล้วค้างคาว ยา โอเคครับไปกันต่อเลยครับ โอเคไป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  เตะแม่ง เตะแม่ง ยา ยา โอเคครับ เราต้องเก็บแร่เยอะๆครับ โอ้ยทองชอบทอง ได้อันเดียวเองเหรอ มีถ้ำต่อไปไหม ถ้ามันจะลึกมากกว่านี้แล้วก็ มันมีแน่นอนเลย เสียดายเกมนี้แม่งส่งของให้กันได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ ก็เพิ่งมาเล่นไงผมบอกแล้ว น่าสนใจมันน่าสนใจ เย่ ไปได้ต่อไปเปล่าครับ อุ้ย ครับ เตะแม่งจ้า โอเคครับไม่ต้องลุกแล้วครับ ไปต่อครับเฮ้ยไอ้ถ้ำนี้มันคุ้นๆว่ะ คุ้นมากเลยนะเนี่ย เตะค้างคาวกระจายครับ โอ้ยโอ้ย ค้างคาวมันจะเยอะไปไหนโอ้ย เอาเตะตัวนี้ไปโดนตัวนู้นโอ้ยเวรกรรมเอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยขี้ค้างคาว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปอ่านชื่ออีกทีไม่รู้ว่าคืออะไรครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ค้างคาวหมดถ้ำแน่ปีเนี้ย ยิดเข้โคตรขว้างอ่ะ เฮ้ยกูไม่เคยเจออะไรขว้างขนาดนี้มาก่อนเลย ขว้างเหี้ย มันขว้างมากจริงครับ บอกตรงขว้างจงเบย จะเอาไงวะค้างคาวอ่ะ มึงจะเอาไงวะ แน่แน่มีการบินหนีบินโฉบกูโยเอ้ย ไม่เนาะ อ๋อครับ ไปต่อครับ เบื่อ โอเคตรงนี้นี่ว่า ตรงนี้จะเราหนีกระทิงมาไอ้เหี้ยตัวแล้วน่ะไม่สนน่ะไปแล้ว เร็วเข้า เร็วเข้าเร็วเข้า เราจะไม่เสียเวลาอยู่กับที่นี่นะ เราจะต้องไปต่อเนื่องไป เราจะต้องไปต่อไปครับ อย่าไปเสียเวลารอแมวไม่ใช่ครับเฮ้ยแมวเร็วๆดิเฮ้ย มึงวินวอล์กมาได้เปล่าแมวแมว โอเคครับไปต่อครับ เราจะต้องสำรวจไปเรื่อยๆครับบุกเบิกแผนที่แป๊บ โอเค เลาะตามชายหาดไปครับถุยไม่ใช่เลาะตามชายแดนสิเออ สิเออสิเออสิ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เร็วๆสิเฮ้ย อาจเจอ ว้าว วูฟไม่เอาเว้ย กูมีคนเดียวไม่อยากรอเว้ย อัลพาก้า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  ไอ้เคมึงอย่าเห็นกูนะวูฟ อัลพาก้ามาล่อกันเลย เข้ามา เข้ามาอัลพาก้าเหรอ มาดิแมวเร็วๆแล้วรอเลย จ้า โอเคครับ drop อะไรได้ก็ไม่รู้ครับ เราต้องเอาไปก่อนครับจังหวะนี้ นี่เพิ่มมากเพิ่มเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเคครับ แหมยิงทีลดเป็น10ข้ามทะเลสักหน่อยดีกว่ามั้งครับ เฮ้ยชิบ ปุ๊บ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 อู้ตัวอะไรวะนั่น ไม่สนใจเว้ย จะบุกเบิกเว้ย ที่นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย เจอแมวมอสนี่กูฮาเลยนะ เฮ้ยอัปปาก้า ตีเก็บเวลดีกว่า เอ้าเฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ ต้องลงไปตีในน้ำอย่างเดียวครับอัปปาก้า เตะแม่งเลย ไม่พอใจเตะแม่งเลยครับ แมว แมวผมช่วยแมวเอง จ้าอ๋อครับ ไปต่อครับวันนี้ drop ของอะไรจากอัลปาก้าไม่ได้แต่เวลผมก็เริ่มจะใกล้เวล3แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้หรือเปล่าวะ เพื่อนเว้ย ว่ายน้ำไปด้วยสิเพื่อน โอเคครับเราต้องไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนของดีกว่าเดี๋ยวเผลอใช้กดใช้ไป โอ้ โอเคครับ ไปต่อเลยครับ เล่นเกมแบบนี้มันก็เบื่อไปอีกแนวนึงครับ โอเคเลย ใกล้แล้วครับ มันใกล้แล้ว มันใกล้จะไปเขตชายแดนแล้วกูหันหน้าไปนี่ เออสิ ทางนี้ทำไมมันคุ้นๆวะ มองไปทางไหนมันก็เหมือนกันหมดนะ เฮ้ เฮ้ เออ อ่า อ่า โอ้ โอ้จะถือโคมทำไมเนี่ย เฮ้ย สว่างแล้วเฮ้ย จ้า โอเคครับ ไปต่อเลยครับ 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 จึ๊บ ดึง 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 ครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เชี่ย เย็ดเข้ แล้วก็ขอดูชื่อก่อน มันเก่งปะวะ ไม่เก่งกูจะตีเว้ย เก่งก็วิ่ง เฮ้ย อย่า ขอเลาะดีกว่านะ มันใกล้ถึงแล้วครับ มันใกล้ถึงแล้ว เจ็ดเค ภูเขาตัดภูเขาอะ ดูในแผนที่แล้วมัน ตอนนี้เวลาเที่ยงครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมหมายถึง <laughs> เวลาในเกมนะ โอเค เวลาเที่ยง อุณหภูมิติดลบ 16 องศา เหี้ยใครอยู่ได้วะน่ะ ยกเว้น AI ครับ AI ของเกมนี้ครับ อุณหภูมิติดลบ 16 องศา มีเมฆหมอกปกคลุมเป็นบางแห่งครับ คือ กูไม่ใช่พยากรณ์อากาศสัตว์ มา เอ้ย ไปต่อดิ เร็วๆๆๆๆๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ โห อุ้ย อะไรวะ มึงเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ามึงจะเปลี่ยนเร็วกว่านี้นะ ดอกไม้เล่นดีกว่า ดอกไม้ เย้เท่มีด้วย ไม้เรามีกี่อันแล้ววะ ได้หรือเปล่าครับ รอดิ หัวเห็ดเร็ว ไปเลย รอเลย เอเค เตะแม่งเลย เข้าใจไหม นักเตะในตำนานอ่ะ นักเตะเซี่ยวลิมยี่ เย่ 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 เฮ้ย ตอบให้หมดครับ มีอะไรเอาให้หมด เร็ว ส่งของมีค่ากับอาวุธมา จ่อ จ่อ ชอ เดี๋ยวคลิก เตะแม่ง แมวช่วยหน่อยดิ โอ้โห มือเป็นเหน็บแล้วเนี่ยไอสัตว์ โอ้ย คลิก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 อยู่เดียว โอ้ย เจ็บ เจ็บ มือเป็นเหน็บเลย โอ้ย อะไรเนี่ย มีดอกไม้อย่างงี้ด้วย เฮ้ย ผึ้ง มีเสียงผึ้งด้วย เตะแม่ง เตะเลย แมวรอดิ เตะเลย อย่านะ ไม่ แมว ไม่ โอ้ โถ่เอ้ย โอเคครับ สงสัยเราต้องกลับไปที่เมืองกันสักพักครับ เพราะว่าถึงเราจะอยู่แบบนี้ต่อไป บรรลัยแน่ครับ เมืองอยู่ไกลไหมวะ ไกลเหมือนกันนะ มองจากในแผนที่นะ ไกล เราต้องกลับไปเมืองครับ ขอดูไม้ก่อน เอาไปอัปเกรดอาวุธได้ยังครับ ต้องไปร้านตีไม้แล้วก็ร้านอัปเกรดอาวุธครับ ไม้เพิ่งมี2อันเอง เพราะเราไปอยู่หิมะมาครับ ก็ไม่แปลกครับที่จะได้ไม้2อัน <sighs> โอเค มันไม่แปลกเลยที่จะได้ไม้2อันครับ เราก็ต้องกลับไป ที่ที่มีไม้นะครับ นี่ครับ แถวนี้น่าจะมี ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ หาต่อไปครับ อย่าหมดหวังครับ 7K ตัวอะไรวะเนี่ย กูรู้ว่ามึงโหด กูไม่ตี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อย่า เฮ้ย ไอ้ดอกแบบนี้ แหม อย่าให้บอกเลยว่าทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ย บอกก็ได้ มันจะทำลูกชิ้นปิ้งครับ ถุย เออ มันก็ใช่แหละ ลูกชิ้นปิ้งของอาเบะ เย่ เย็ดเค เจอบุช บุช บุช ตอบได้อีกแล้วเว้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะน่ะ อัลปาก้า กูเจอมึงอีกแล้วนะ อัลปาก้า ค้างคาวมึงอยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอ มึงออกมานอกถ้ำ เสียงอะไรวะ หน้ามันดีวะ เสียงตัวเหี้ยอะไรตีกันนะ เตะแม่ง ช้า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  เราเป็นสายระยะไกลครับ โอเค ผู้หญิงทำไมเนี่ยฮะ เสียงอะไรวะน่า โอเคครับ ตอนนี้เราได้แต่ของแปลกๆมานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้มั่ง นอกจากเราจะกลับไปที่เมือง แต่ก่อนจะกลับไปนั้น เราต้องหาบุชให้ได้ก่อนนะครับ โชคดีครับที่ผมมาเล่นสายนี้ก็คือมันจะหาง่ายหน่อยครับ ไม่เหมือนสายอื่นนะครับ มันต้องใช้แร่หลายอย่างครับ แต่ถ้าได้แร่แปลกๆมาก็ดีใจด้วยครับ เก็บให้หมดเลย มึงเมียให้กูดับมั่ง มีถ้ำหรือเปล่านั้น ความรู้สึกไม่มีครับ เวลาตอนนี้ไอ้เหี้ยบ่ายแล้วเหรอวะ เฮ้ย เชี่ยศัตรูปะ โอเคเพื่อนครับ กลัวเลย ถ้าศัตรูมันจะขึ้นหลอดเลือดสีแดงครับ แล้วเราก็ไฟเลย หล่อเล่น โอ้โห เยอะขนาดนั้น กูไฟกูแพ้ดิเฮ้ย เข้าใจปะวะ ไอ้เหี้ยกูกำลังกลับเมืองป่ะเนี่ย กูเริ่มเลาะมาเรื่อยๆแล้วนะ เดินย้อนกลับขึ้นไปครับ เราจะต้องกลับเมืองครับ โอ้ย เจอ โอ้ย กลับเมือง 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 เออ ชีวิตเย็ดขี้ตัวอะไรวะนั่น วัว วัวก็ตีสิเฮ้ยวัว เรามาชุบดุม ชุมมัว อาจจะ เตะแม่ง โอ้ยวัวอึดเว้ย วัวอึดเว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว แมวไม่ต้องห่วงนะ กูช่วยมึงอยู่ ช่วยทางอ้อมนะ ช่วยกูด้วย นาน thank you เพื่อน มึงเพื่อนกูจริง เยสเคเวลอัพแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คุณอายุยาวไกล คุณยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าชอบชื่อคุณนะ เป็นไงครับ ชอบชื่อผม ชื่อผมก็คือ HRK Very Hardcore yeah เอ้ย ไอ้เหี้ยนกปักเป้า เนี่ย ทำไมตอนเป็นอยู่หิมะมึงอึดจังวะไอ้นกตัวเนี้ย จ้า จ้า เยเค EXP 1อุ้ยเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาตามเมียแล้ว เยี่ยแมวล่อไปเลย แมวล่อไปเลย แมวล่อไปเลย เอื้อ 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 ถอดเสียบปลั๊กผิดอะ แมวล่อไปเลย แมวล่อไปเลย โหย เมื่อกี้ไป เสียบปลั๊กให้คอมนะครับ จ่ายพลังงานให้คอมครับ ก็ต้องขออภัยด้วย มันเด้งเว้ย มันเด้งเว้ย เตะแม่งเลย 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 เย้ เย้ ไม่ ไม่นะ เตะแม่ง เชี่ย ว้า อ้า วันนี้คงจะต้องชมวิวนะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้ครับ เพราะว่า ผมรู้สึกมึนแล้วนะครับ เริ่มมึนหัวนะครับ ก็เลยต้องหยุดคลิป วันนี้ชั่วคราวเราก็จะเซฟไว้ณจุดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าเราก็จะกลับมา ถึงเมืองไปที่เมืองกันนะครับ พร้อมกันเลยกับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้ Larry Hardcore ขอปิดการทำการเพียงเท่านี้นะครับ ก็ จบแล้วครับ ของวันนี้ไปละ